สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับตาของพี่โอนะคะ วันนี้ก็จะมากรีดกรีด liner สำหรับคนที่หนังตาตกนะ หรือตาสองชั้นแต่หลบใน คือคนอายุมากแล้วอะ หนังตาตรงเนี้ยข้างบนเนี่ยมันจะตกลงมาทับชั้นตา มันทำให้ เวลากรีด liner แล้วเสียอารมณ์นะ เพราะว่าถ้าถ้า liner มันยังไม่แห้งมันจะมาติดตรง ตรงชั้นตรงเนี้ยตรงด้านบนของ ของขอบตานะคะ ก็วันนี้มีเทคนิคมาบอกนะ ใครจะกรีดแล้วพัดใช้พัดพัดรอให้มันแห้งแบบป้าพิมพ์ก็ได้ แต่ว่า พี่โอใช้วิธีนี้ก็คือยก ยกหัวคิ้วขึ้นอย่างนี้ รอจนกว่ามันจะแห้งนะคะ เดี๋ยวจะกรีดให้ดูนะวันนี้ บางทีเราก็อยากกรีดตาสไตล์เกาหลีบ้างอะไรบ้างใช่ไหม ก็เดี๋ยวจะกรีดให้ดูก็คืออ แล้วก็กรีดระหว่างตรง หัวตาตรงนี้ให้มัน เล็ก เล็กนะคะ แล้วก็จะมาหนาช่วง จะเน้นความหนาช่วงหัว หางหางตาตรงนี้ บางคนก็กรีดเสร็จแล้วแล้วมองต่ำแล้วก็เงยหน้าขึ้นอย่างนี้นะคะ แต่ วันนี้ก็เอาอีกเทคนิคนึงที่พี่โอใช้ประจำมา มาทำให้ดูนะ อันนี้ใช้ของโบทานิกนะคะ เป็น เอ้ย ไม่ใช่โบทานิก อันนี้เป็น Natural Collection นะคะ ซื้อที่ร้านบูนะ อันนึงไม่ถึงร้อย แต่ว่าข้อเสียของมันคือมันยาว แต่มันกันน้ำได้ค่ะ มันไม่เป็นแพนด้า คือหมายถึงว่าไอเนี่ยมันยาว เนี่ยมันยาวคือมันไม่เหมาะสำหรับมือใหม่ แล้วก็กรีดประมาณนี้ แล้ว อันเนี้ยสไตล์เกาหลีแล้วนะ แล้วทีนี้ถ้าเรารีบลืมตาใช่ไหม มันก็จะ มันจะมาติดตรงนี้ มันจะมาติดตรงนี้ ฉะนั้นเราก็จะดึงหัวคิ้วขึ้นรอจนกว่ามันจะแห้งนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ คือบางคนก็แล้วแต่ความถนัดของคน แต่วันนี้พี่โอ อยากเอาเทคนิค เทคนิคนี้มาแชร์ เพราะว่าอีกห้าปีสิบปีก็คงจะทำให้ดูไม่ได้แล้ว เพราะว่า หนังตาตรงเนี้ยมันจะหย่อนลงมาเยอะ เยอะแล้วมันจะกรีด liner ไม่ได้แล้ว คือวิธีแก้ไขก็คือศัลยกรรมค่ะ คือตัด ตัด บางคนเขาก็ไปตัดตรงนี้ออกแล้วก็เย็บนะคะ แต่พี่โอคงไม่ ไม่ ไม่ทำศัลยกรรมนะคะ เปลืองตังค์ อ่ะ หรือใช้ cotton bud ยกขึ้นอย่างนี้รอจนกว่ามันจะแห้งนะ ก็วันนี้ก็เอาเทคนิคนี้มาแชร์นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับใครที่ยังไม่เคย เอ่อ ยังไม่ ยังไม่เคยทำวิธีนี้นะคะ ก็ ก็รอจนกว่ามันจะแห้งอ่ะ อืม คือถ้าเรารีบ รีบลืมตาขึ้นอย่างเงี้ยนะ ไออายไลเนอร์มันจะมาติดตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เคยเป็นใช่ไหมคะ นั่นแหละ โอเค ก็คิดว่า คงจะเป็นประโยชน์นะจ๊ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ